สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Patoomrat Story Channel ค่ะ วันนี้จะมาชวนเข้าครัวค่ะ มาทำแกงคั่วกระท้อนใส่กุ้งสดนะคะ เราก็มีกระท้อนอยู่3ลูกค่ะ เราก็จะหั่นกระท้อนนะคะ ใส่ลงไปแช่น้ำใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ให้กระท้อนดำค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ปลอกกระท้อนก่อน เอาเปลือกออก แช่เกลือนะคะ ปอกให้เสร็จแล้วเราค่อยหั่นทีเดียวค่ะ ก็มีกระท้อนค่ะที่เราหั่นแช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะ มีกุ้งสดค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ หัวกะทิค่ะ หางกะทิค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นไว้ค่ะ ไปเข้าครัวกันค่ะน้ำพริกแกงกับน้ำมันสักเล็กน้อยค่ะ คั่วให้หอมนะคะ ใช้หัวกะทิใส่ลงไปค่ะ หอม หอมกลิ่นน้ำพริกแกงกับหัวกะทิ กะทิสดนะคะ กลิ่นหอมของกะทิสดด้วย โอ้โห กลิ่นดีมากๆเลยค่ะ ผัดจนหอมดีแล้วนะคะ เราใช้กุ้งใช่ไหมคะ แต่เราใส่ที่หลังเพราะกุ้งมันสุกง่าย แล้วก็ใส่กระท้อนลงไปก่อนค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ เติมหัวกะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ โอ้น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย สีสันสวยงาม หอมด้วยค่ะ เดี๋ยวเดือดแล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะรอเดือดแป๊บนึง เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งเลยค่ะ โอ้โห หอมหอม น่ากินมากๆเลย ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเอาไปตัดหวานรสหวานนะคะ ตัดความฝาดของกระท้อนความเปรี้ยวของกระท้อนได้ค่ะ พอดีแล้ว อร่อยเลย ออกรสแบบเปรี้ยวๆ แบบแกงคั่วส้มอย่างนั้นนะคะคล้ายๆโรยใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆเลย สุดยอด เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปชิมด้วยกันนะคะ มาชิมกันค่ะ กุ้ง เนื้อกระท้อน รสชาติกลมกล่อม อร่อย มีรสเปรี้ยวนิดๆของกระท้อนไม่มีรสฝาดเลยนะคะ และกุ้งเราก็สด มันก็เลยอร่อยเข้ากันได้ดีเลยค่ะ เหมาะเจาะหอมกลิ่นอ่อนๆกะทิสดกะทิสดนะคะหอม เครื่องแกงเข้ากันพอดีอร่อยอร่อยมากเลย ไปลองทำกันดูนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โห ยำยำ อร่อยอย่าบอกใครเลยแต่กล้องอยากกินแล้วทีนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย